สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะ ว่าด้วยเรื่องบอนสีบ้านบ้านนะคะ บอนสีบ้านบ้านของพี่เกษร มีอยู่มุมเดิมๆเท่านั้นแหละค่ะ แต่ก็เป็นมุมที่รักแล้วก็โปรดปรานที่สุดนะคะ เนื่องด้วยเมื่ออาทิตย์นี้และก็อาทิตย์ที่ผ่านมา ฝนตกหนักทุกวัน แล้วก็ตกเป็นระยะๆก็เลยทำให้มีปัญหาน้ำขังในกระถางนะคะ ก็เลยได้ย้ายมุมนี้จากที่เคยวางบอนสีไว้นะคะ
ก็ยก
ยกกระถาง เพื่อมาเปลี่ยนบ้านให้น้องอยู่ใหม่นะคะ โดยการจะเอา เอ่อบอนสีที่อยู่เมื่อมุม มุมเมื่อกี้นะคะ จะมา เปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้น้องใหม่นะคะ คือแพลนจะเอาบอนสี พวกนี้ค่ะ จะขุดบอนสีพวกนี้ออก แล้วก็จะเอาน้อง น้องที่อยู่ในกระถางเนี่ยค่ะ เข้ามาอยู่ใหม่นะคะ ก็จะเอาน้องที่อยู่ในกระถางพวกนี้นะคะ ซึ่งเขาได้กัดสีสวยงามและมาอยู่แทนนะคะ วันนี้ ก็จะมีถ่านถ่านสับละเอียด ไม่ไม่ถึงละเอียดอะค่ะ ถ่านสับ ถ่านสับ แล้วก็มีเปลือกไข่ เปลือกไข่แล้วก็เอา กากมะพร้าวขุยผสมดินนะคะ ผสมกับดิน ดินที่ปลูกก็เป็นดิน ผสมปุ๋ยคอกนะคะ เป็น ดิน ใบมะขาม ดิน ใบก้ามปูผสมสำเร็จมาแล้วอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอก แล้วก็จะใส่ขี้เถ้าปนไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องขุดตัวนี้ออก เพื่อไม่ให้เสียเวลาจะทำการขุดก่อนแล้วมาถ่ายทีหลังนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอติดตามชมเลยได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะที่เราขุด ขุดออกนะ ก็จะได้ต้น บอนบ้านๆขนาดนี้ ขนาดนี้ ทีนี้ขุดดึงหัวออกมาไม่ได้ มันลึก มันอยู่ลึกนะคะ บอนบ้านๆก็คือลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ มันอยู่ลึกมาก บางต้นก็ได้หัวมานี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปฝังในสวนยางกันนะคะ ที่เราขุดมา มันก็จะมีหัวอยู่หัวหนึ่งนี่นะคะ มันอยู่ลึกมากเลย คาดว่าหัวจะใหญ่มากเลย มันขุดไม่ไม่ขึ้น อันนี้เราก็ไปขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ ส่วนดินที่มันอยู่ในกระถางเก่าอ่ะ ก็คาดว่ามันจะ หมดปุ๋ยละ ก็เลยเอามามาถม ถมไว้ในกองขยะที่ ทำไปตั้งแต่คลิปที่แล้ว ซึ่งในกองขยะก็ยังมีความเจริญเติบโตให้กับ ต้นบอนสีอยู่นะคะ คาดว่า ปุ๋ยของการหมักอยู่นี่ก็คือหัวอีกหัวนะคะที่มันกระเด็นออกมาจากการขุดนะอันนี้ก็เกิดนะคะเอาไปปลูกก็ก็เกิดอีกเดี๋ยวจะเอาไปลงในสวนนะคะส่วนหัวนี้ใหญ่มากเดี๋ยวเราต้องทำความพยายามเพื่อที่จะขุดออกมาให้เขาได้ไปอยู่บ้านใหม่นะคะส่วนกระถางใบนี้เราก็จะมาใส่ดินใหม่วัสดุใหม่ที่เราเตรียมไว้เพื่อปลูกน้องๆที่โดนน้ำท่วมย้ายย้ายขึ้นมาใหม่นะคะเดี๋ยวมาดูติดตามการปลูกเดี๋ยวขอต้องใช้เวลา นานหน่อยค่ะกว่าจะขุดออกโอ้โหหัวใหญ่มากหัวใหญ่มากโอ้โหหัวใหญ่มากเลยค่ะหัวใหญ่มากเลยค่ะนี่นะคะเรามาดูเรามาเอาดินออกหัวที่เราขุดมาเมื่อกี้นะคะโอ้ไม่น่าจะปีกว่าๆนี่นะคะนี่ออกหัวเยอะแยะหมดเลยหัวใหญ่หัวจอมเนี่ยขายได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปล้างไหลหัวอยู่อ่ะโอ้โอเคเลยอ่ะ <laughs> อันนี้นะคะไปล้างทำความสะอาดน่าจะขายได้อยู่แต่ว่าลูกไม้คนจะไม่ค่อยโอ้หัวใหญ่มากเลยค่ะใหญ่เท่ากำปั้นเลยค่ะใหญ่โอเคซูมดูใกล้ๆใหญ่มาก <laughs> ค่ะและนี่ก็เตรียมจัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาเตรียมดินลงกระถางกันนะคะอันนี้คือดินที่เราขุดออกจากกระถางนะเอาดินเก่าออกเพราะดินเก่ามันแข็งมากแล้วเราก็จะเอาดินที่ผสมเตรียมไว้เนี้ยค่ะและนี่นะคะเราปลูกเสร็จแล้วเราก็มารดน้ำกันโดยการเติมสารอาหารคือกาแฟนะคะเข้าไปในใส่ทั้งซองเลยค่ะ แล้วก็ใส่ M เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบนะไปหนึ่งฝานะคะ เพื่อให้เขาสดชื่นนะคะหลังจากที่เราได้แยกเขาออกมาจากออกมาจากกระถางค่ะ ก็หาอะไรมาคน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป เราเอาไปรดบอนสีนะคะ หลังจากที่เราปลูกไว้นะคะ เราก็จะมารดให้เขาชุ่มชื่นนะคะ นี่นะคะที่เราปลูกเมื่อเช้านะคะ ก็รด เมื่อเช้าได้รด น้ำผงชูรสไปแล้ว ผสมผงชูรสไปแล้ว นี่เราก็มารดเพิ่มอีกเพราะว่าเขายังใบเขายังเหี่ยวอยู่นะคะ ที่เราปลูกเมื่อเช้า ก็จะผสมกาแฟกับ เอ็ม ครั้งนะคะ เขาออกจะยังเหี่ยวเดี๋ยวอีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ เรามาดูกันใหม่ดีกว่าว่าที่เราปลูกไว้เขาจะฟื้นตัวได้เร็วขนาดไหนค่ะ แล้วเราก็มาดูกันนะคะ นี่ค่ะมุมใหม่ มุมทางเดินอ่าและนี่ก็คือ ทางเดินที่เราบอกไว้แต่แรกนะคะว่าเราได้ประดับไฟไว้สองข้างทาง เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าบรรยากาศยามค่ำคืนแล้วก็ฝนตกด้วยเนี่ยสวนเราจะเป็นยังไงสวนเราจะสวยไหมเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะนะคะก็จะเห็นสองข้างทางสว่างไสวนะคะตอนนี้ฝนกำลังตกอีกแล้วนะคะ ไฟสว่างก็ส่องทางเดินอันนี้เป็นทางเดินลัดนะคะลัดเพื่อที่เราจะได้ชมความงามสองข้างทางแล้วก็ส่องสว่างให้เราเดินเข้าออกมุมบ้านนี้ได้อย่างปลอดภัยนะคะเป็นไฟอ่าเขาเรียกอะไรโซลาร์เซลล์นะคะตัวละไม่กี่บาทนะคะซื้อจาก Shopee แล้วก็ Lazada นะคะเพื่อมาประดับ สองทางให้เราเดินนะคะ อันนี้ก็คือบอนสี บอนสีที่เราเอามาทดลองปลูกในน้ำ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ก็เลยให้เขาอยู่ในกระถางซึ่งมีน้ำขังอยู่ ซึ่งเขาก็อยู่ได้นะคะ เป็นการปลูกที่ไม่ต้องหาวัสดุอื่นมาให้ยุ่งยาก ก็เลยทดลองปลูกในกระถางที่เอาน้ำใส่ไว้เลย ไม่ต้องเอ่อคอยเทน้ำจานรองนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนที่มีฝนตกลงมา เอ่อ อันนี้ก็คือบอนสีที่เราปลูกเมื่อตอนเย็นนะคะ ก็จะชูช่อเริงร่าและได้น้ำฝนละคงฟื้นแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันในคลิปนี้ใช้เวลาเป็นวันนะนะคะ เพื่อถ่ายทำแล้วก็เก็บบรรยากาศตอนยามค่ำคืนมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก่อนจากกันค่ะ ขอกำลังใจในการรับชมและติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องเกษร Channel นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ